สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแพ็คของส่งลูกค้ากันนะคะ
โค้งไม่เหลือ100 ใช่ไหม150
ชุดแต่งรถนะคะ ลายคิตตี้นั่งเล่นค่ะ ลายมิกกี้เมาส์นั่งเล่นนะคะ แบบนี้ชุดละ10 ชิ้น 1,290 บาทนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหัวคลุมแบบนี้นะคะ หัวคลุมตรงเบาะรถยนต์นะคะ คู่ละ 250 บาทค่ะ ก็จะเป็น หมอนกระดูกที่ตรงหัวเบาะ แล้วก็จะมีแบบนี้นะคะ ครอบลงไปตรงหัวเบาะ คู่ละ 250 เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเป็นสายคาด belt นะคะ สายคาด belt แบบนี้ คู่ละ 180 บาทค่ะ ยังไม่รวมส่งนะคะ ส่ง EMS ก็จะเพิ่มมา 50 บาทนะคะ ก็จะเป็น 200 อันนี้ใส่กับหุ้มกระจกนะคะ หุ้มกระจกขาย 200 บาทนะคะ 200 บาท ก็จะมีพวกเกียร์ ชิ้นละ 150 บาท ยังไม่รวมส่งนะคะ 200 บาทส่ง เป็น EMS เลยค่ะ เนี่ย ชุดแต่งรถ ลายคิตตี้นะคะ เราจะจัดเป็นเซตแบบนี้ไว้แล้วนะคะ มี belt ด้วย มี belt มีหมอน นี่เลยมาลัยคิตตี้ค่ะ เบาๆลูก มาลัยคิตตี้นะคะ นี่ก็มาลัยมิกกี้เมาส์ค่ะ เราจะจัดเป็นชุดนะคะเพื่อนๆ ถุงเขียนเสร็จยัง
ปากกาให้หน่อย
ปากกา
ฉัน
ปากกาหลานๆก็เอาไปเล่นกันเนาะ ถุงเล็กนี่ยังไม่ได้เขียนละ เนาะ
ยัง ใส่ก่อนก็ได้
<laughs> สวัสดีค่ะยัง เออ โอ้ย ใครสนใจทักมาที่เพจเจ๊สายพินตุ๊กตาได้นะคะ เจ๊สายพินตุ๊กตาเลยค่ะ น้องกระต่ายอย่าไปอม
ไม่ได้อม
ไม่ได้อมกินอะไรอ่ะ
นี่ไง
ไปกินทำไมอ่ะอ๋อไปถอยไป
พูดอะไรวะ
<laughs> เอาหนูลงไปก่อน
หนูใส่จะกินข้าวอะไรเนี่ยลูก
มิกกี้หน้าหงายสิ
ใส่บอกได้ฉันตาจริงๆให้ฉันนะที่ตาไปกินกันดอกไม้
มิกกี้ มิกกี้นี่คือ POD เหรอ ไอ้นี่เขาโอนตังมา
อันนี้ยิ้มหน่อย
อ่ะร้องไป
มันก็ได้ฉันตา
อะไร
ว่ามิกกี้นี่ มิกกี้นี่ POD
เออ ก็เขียนให้หมดแล้วอ่ะ
อืม น้องกระต่ายถอยออกมาค่ะค่ะ อ้าวถอยได้แล้วค่ะน้องกระต่ายถอยเลยค่ะ น้องกระต่ายถอยไม่เอา ไม่เอาถอยถอยไม่เอาเอาถอยออกไปเลย
อร่อย
เออถอยถอยอย่าดื้อ แบบนี้ไม่เอา ไปเร็ว
อันนี้มาลูก
ไป เร็วเร็วเพื่อนเพื่อน FC ของยายของคนโตแล้ว อย่าเล่นงอ ไอ้ที่ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจชุดแต่งรถทักมาได้นะคะเพื่อนๆ10 ชิ้น 1,000 10 ชิ้น 1,290 บาทนะคะจะได้มาลัย1วงชุดเบาะ2ที่นั่งหมอนกระดูก1คู่ เบลต์1คู่แล้วก็เกียร์1ชิ้นนะคะเป็น10ชิ้นค่ะแบบนี้ค่ะ นี้เลยนะคะสีเข้ม สีเข้มที่จะสวยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปส่งของแล้วนะคะไปรษณีย์ค่ะเราจะส่งของที่ไปรษณีย์นะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยชุดแต่งรถ มีทั้งหมด90กว่าลายเลยนะคะชุดแต่งรถ สนใจทักมาได้นะคะ ตุ๊กตาจะส่งรอบบ่ายนะคะวันนี้ได้ ส่งชุดเบาะก่อนนะคะ
แม่ดื่มน้ำไหม
น้องแต่เตรียมตัวไปส่งของกัน
ดื่มน้ำดู
อย่าเพิ่งปิดนะ
ปิดโทรทัศน์เลยไปกันแล้ว
เจ๊ส่งอะไร
นะเจ๊ส่งพวกนี้แหละแล้วไปทางนั้นเราจะไปทางโน้น เดี๋ยวเราไปส่งค่าไฟด้วย มันต้องรอตุ๊กตาตัวนะ
แม่อยากกินน้ำที่เราหนูมีน้ำไปปิดอย่างนี้แต่ต้องกินอันนี้ นี่ มีโทรศัพท์
เตรียมตัว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ไปส่งของก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย